โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม ฮีโร่ ออฟ นิวเวิท หรือว่าเกม hon กันอย่างเช่นเคยนะครับผมซึ่งวันนี้ เราก็มาอยู่กันในซีรีส์ที่มีชื่อว่า My Favorite Avatar นะครับผมซึ่งวันนี้ผมมาในร่าง Avatar Ghost of Christmas หรือว่าผีในวันคริสต์มาสนั่นเองครับผมซึ่งเป็น Go Collection Avatar ครับผมซึ่งตอนนี้ยังไม่เปิดขายหรอกมั้ง ผมก็ได้ซื้อไว้ในช่วงคริสต์มาสครับผมก็เป็นเนี่ยผีสีขาวแล้วก็มีกุญแจไม่รู้ใช่กุญแจหรือเปล่า <laughs> หรือเป็นดาบก็ไม่รู้ครับผมเป็นอาวุธนั่นเองซึ่งสามารถแปลงร่างได้ถึงสามร่างจะเป็นร่างอะไรกันเดี๋ยวก็มาลองดูกันนะครับผม ก็เช่นเคยครับผมสำหรับ ฮีโร่ชาโด้เบลดไอเทมชิ้นแรกที่จำเป็นที่สุดผมว่านะในความคิดผมนะถ้าเล่นยืนกลางแล้วเล่นเป็นตัวทำเกมผมว่าควรจะออกคาถาฟ้า ในความคิดผมนะมันเป็นไอเทมที่โกงมากแต่ว่าถ้าสมมติว่าไม่มีตังค์เงี้ยจนจนก็ออกเป็นพวก โลบล็อกก็ได้นะโลบล็อกหรือว่าพวก เกาะสะท้อนอะไรพวกเนี้ย เพราะว่ามันก็ <laughs> เป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างถึกและแข็งมากครับผมสำหรับ shadowblade ถ้าสมมติว่าใครอยากดูแบบเจาะลึกละเอียดละเอียดผมเคยทำคลิปไปแล้วอ่ะเมื่อนานมาแล้วผมก็จำไม่ได้แล้วว่าคลิปที่เท่าไหร่ก็ลองไปหาดูกันได้นะครับผม คลิปนี้ผมก็จะไม่อธิบายอะไรมากนะ ก็จะเล่นแล้วก็บ่นๆไปตามสไตล์นั่นแหละ skill แน่นอนผมชอบเป็น skill หนึ่งกับสองครับผมไม่ชอบอัพสามเท่าไหร่ เพราะว่ามันได้ damage เยอะดี skill สามมันเหมือนต้องเอาไว้ตีอ่ะมันมันใช้แค่ตีอ่ะ มันตีไกลก็จริงแต่มันใช้แค่ตอนตีอ่ะแต่ถ้าผมอัพหนึ่งสองนำเนี้ย มันจะได้ damage ที่แรงกว่าแต่ก็แล้วแต่คนแหละถ้าสมมติว่ายืนกลางเจอกับฮีโร่ที่มันตีไกลๆเงี้ยอัพสามไปสักหนึ่งก็ดีมั้งเพราะว่าบางทีอาจจะโดนกดจนไม่ได้ creep เลยแต่นี้ผมมาเจอกับหมาเจมินายร่างหมาจีน <laughs> ก็น่าจะโอเคครับผมแต่ผมไม่ตีสู้กับเขาตอนนี้เพราะว่า เราไม่ได้ออกโล่มาผมจะรีบออกเป็น ขวดก่อนเลยชิ้นแรก skill มันแรงมากเลยสำหรับ shadowblade ตีเลยก็แล้วกัน ไหนๆก็ไหน skill หนึ่งแล้วผม mana มันเด้งอยู่แล้วอ่ะ skill หนึ่งนี่มันไม่ได้แค่เพิ่ม strength หรือว่าเพิ่มเลือดนะมันเพิ่มเกราะกันเวทแล้วก็เกราะ กายภาพด้วยเป็น skill ที่โกงมากผมชอบมากเลย skill หนึ่ง shadowblade นี่ต้องอัพนำไว้เลยครับผมเป็นหัวใจเลย ยังไงก็ต้องอัพนำอ่ะถึงแม้อัพสองนำผมว่ามันก็เก่งไม่สู้อัพหนึ่งนำอ่ะ นั้นนั้นเลย อืมศัตรูหายไปชิบหายละพาราไซนี่หว่าผมจะโดนแย่งขวดปะเนี่ยไม่หรอกมั้งมันน่าจะมาไม่ทันหรอกมั้ง แต่มันถ้ามันมันไม่แย่งขวดมันจะฆ่านกผมชิบหายละตีผิดตัว มันไม่แย่งขวดแต่มันจะฆ่านกผมหรือเปล่า เมื่อกี้ผมเห็นมันเดินขึ้นมาตัวหนึ่งนะพาราไซแต่ถ้าเป็นตัวจริงผมก็ไม่น่าตายหรอก เพราะว่ายังไง shadowblade ก็ถึกอยู่แล้วอย่างที่รู้กันอย่างที่บอกไปเนี่ยผมก็ skill หนึ่งไล่ฟาดเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห มันเอาขวดมาผมน่าเสียดาย ถ้าผมตีมันได้ผมเอ้าไม่ได้ขวดนี่หว่าเอารองเท้ามา ยืนกลางไม่ออกขวดนะเจมินายตัวนี้ แล้วผมก็ต้อง save หน่อยหนึ่งเพราะว่า ต้องระวังพาราไซที่อาจจะเข้าด้วย แต่ผมก็ไม่ได้ไปศึกษามาแล้วครับผมสำหรับ avatar ไอเนี่ยให้ลึกซึ้งอะไรเท่าไหร่นะว่าผีวันคริสต์มาสมันคืออะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันมีประวัติหรือเปล่าถ้าใครมีก็สามารถบอกกันได้นะครับผมหรือไม่ก็ลองไป search Google กันเองนะ วันนี้ผมขอไม่เอาข้อมูลมาให้นะครับลองให้ไปหาแล้วก็หามาให้ผมบ้างแล้วกัน ดีไหม <laughs> ตามนั้นแล้วผมว่ามันน่าจะมีประวัติอะไรอยู่มั้ง avatar ตัวนี้ ไม่น่าจะเป็นแค่ผีวันคริสต์มาสแบบ โล่งๆโล้นๆเอ้ยเดี๋ยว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  อืมผมอยากดูด strength ตัวเองจังเลยแต่ว่า ถ้าจะดูดให้คุ้มผมว่า ถ้ากด skill หนึ่งแล้วกดดูด strength มันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่อ่ะถ้าดูดให้คุ้มมันต้องกระโดดไปอย่างนี้แล้วก็ปึ้มไหนแล้วก็ดูด นี่จะคุ้มกว่า <laughs> โอ้โหแต่มันวิ่งเร็วอ่ะมีรองเท้าแล้ว ยังไงก็ไม่น่าตายหรอกมั้ง เฮ้ยข้างบนตัวลายสีส้มอ่ะไปทันไหมเนี่ยผมมีรองเท้าแล้วด้วยอ่ะ เบไม่ใช่เบเฮมอนนี่หว่าแข้งเฮ้ยแข้งไม่มีรองเท้าแต่ว่า มัน up มัน up มัน up สามหรือเปล่าอ่ะมัน up สามปะวะ ถ้ามัน up สามผมว่าฆ่ายากแต่ถ้ามันไม่ up สามผมว่าฆ่าได้แต่ทีมเรามีรองเท้าหรือยังยังไม่มีรองเท้าหรอ แต่มันไม่มีรองเท้าเหมือนกันไงแข้งอะแต่ผมมีไงผมว่าน่าจะไล่ได้นะ นี่ไงไม่ up สาม up สามแต่ก็ตายอยู่ดีครับผมยังไงก็ไม่น่ารอดแต่มันก็ตกรถละเรียบร้อย โอเคเฮ้ยเบเฮมอสรู้งานนะผม ส่วนใหญ่หลายคนจะชอบเก็บ rune ซึ่งไม่รู้ว่าเก็บไปทำไมให้คนที่มีขวดเก็บดีฝ่า ผมก็ไม่รู้ไม่น่าไม่น่าไม่น่าทันหรอกมั้งตันเลยได้ปะตันเลยได้ปะ เบเฮมอสไม่ดูแม่บ้า
มึงไปเดินนั้นมันก็ไปหมด
นายไม่ยอมตันนายไม่ยอมดูแม่บะตะเกีย มันตันได้นะ
ดูแล้ว กูดูหมดแล้ว
ดูหมดแล้วอะไรวะ จริงๆถ้าเบเฮมอส stun ตะกี้ผมว่าตายแล้วแต่เบเฮมอสมัวแต่ตี creep แล้ว
เดินมึงหิวเลยน่ะ
ยืนตำแหน่งไม่ดีอ่ะเหมือนหมา wind walk ผมเออไม่ใช่หมานี่หว่าใครวะ โหเยอะจังวะโอ้โหแซนเวดก็มานี่หว่าไม่น่ารอดแล้วอ่ะ ไม่น่ารอดอ่ะไม่น่ารอดหรือรอดวะอาจจะรอดก็ได้ อาจจะไปรู้ ตุดุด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  อาจจะรอดก็ได้เดินออกทางซ้ายผมว่าปลอดภัยที่สุด เรียบร้อยโหมาสี่ตัวเลยเหรอวะตะกี้ น่าเสียดายแต่เมื่อกี้ผมรู้ผมรู้นะว่าหมาอาจจะ wind walk อยู่แล้วเพราะผมรู้สึกว่าผมเดินติดๆอ่ะแต่ผมไม่ได้พูดขึ้นมาไง ผมก็ไม่รู้ว่าผมคิดไปเองแต่ผมกำลังคุยกับเบเฮมอสอยู่แต่จริงๆผม <laughs> รู้สึกได้แล้วว่าหมามัน wind walk อยู่เมื่อตะกี้ มันเป็นความรู้สึกจากใจเลยอ่ะ โอเคผมออกอะไรดีวะ ช่วงนี้ผมจะไม่ค่อยดูดอะไรผมก็ซื้อนี่มาก่อนแล้วก็ดูดกด skill หนึ่งก็ดูดเลย ได้ได้เยอะๆแล้วค่อยขายทิ้งก็ได้ ถ้าวาบนจะเห็นไหมเนี่ย เราต้องดูก่อนอืม ตุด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 ฮีโร่ตัวนี้มันชอบพูด เฮ้ยมีรองเท้ายังยังไม่มีรองเท้าเอ้ยแต่มีนี่แล้วว่ะ ซึ่งผมว่าเขาก็ไม่น่าจะอัพ สามนามหรอกมั้งเตียบเดียวก็ตกรถละ มันหนีได้ทั้งสองตัวเลยวะ นี่กระโดดโอ้โหเยอะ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 สามสามสามเฮ้ยมันเดินกันเยอะมากเลย ทีมันเดินเยอะมาก แต่ผมว่าอาจจะสู้ได้แล้วผมอึดมาก น่าจะกระโดดหนีไปได้อยู่ ถ้าตามไปก็ไม่น่าจะเอ้ยนี่ไง ไอ้เนี่ยแหละไอ้เนี่ยแหละไอ้เนี่ยแหละ แล้วมันก็ปาทรายหนีได้อยู่ดีอ่ะโอ้โหทุกตัวมันหนีได้หมดเลยนะทีมัน มี skill หนีกันทุกตัวเลยอ่ะซันเวดก็ปาทรายหนีได้ เจมินายกระโดดหนีได้ แข่งก็บินหนีได้ ก็มีพาราไซกับไอเฮดไรเดอร์อะไรที่มันพอจะไม่มี skill หนี เกมนี้ gank ค่อนข้างยากเหมือนกันนะ ว่าอีกฝ่ายพยายามรวมตัวตลอดเวลาเลยอ่ะมันไม่อยู่แบบ เดี่ยวๆเลยอ่ะถ้าอยู่เดี่ยวๆก็น่าจะมีพาราไซอยู่ข้างล่างตัวเดียวอ่ะ อืมฮึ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  เฮ้ย ulti เลยเหรอวะโหดจัง โหดจัง มัน ulti อัดหน้าผมเลยอ่ะ <laughs> เจมินาย
โจมตี
อาตันไม่มี mana
ขอจานรีมานาวนี้เดี๋ยวค่อยไป
ฆ่าไม่น่าได้ทำไงดี ทำไงดีวะ ฆ่าแข็งจะได้ไหมเนี่ย รู้สึกว่าเจมินายลงไปล่างนะ นี่ไงชัดเจน แล้วมีพาราไซด้วย <coughs> ทำไมอยู่ดีผมต้องรู้สึกนี่ด้วยวะ อยากจามด้วยวะ โอ้มีรองเท้าแล้วว่ามีเอลเดอร์ด้วยอ่ะมีบินหนีด้วยไม่น่าฆ่าได้ ยากมากเกมนี้ gank ลำบาก แต่จริงๆมันไม่ต้องรีบ gank เท่าไหร่ก็ได้นะ รอเป็นช่วง late game ชาโด้เบลดมันก็เก่งอยู่เหมือนกัน ด้วยความที่ว่า ulti มันยิ่ง stat เยอะเท่าไหร่มันก็ยิ่งสามารถดูด stat ได้มากไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมก็ไม่น่าจะฆ่าเขาได้อะ มันอัพอะไรนำวะเนี่ย ลำบากวะฆ่ายาก มากเลย มันน่าจะบินลงไปข้างหลังนะ หรือว่ามาปักอาจจะอยู่ข้างบนนี้ก็ได้ถ้าอยู่ข้างบนผมโดดได้นะเฮ้ยนี่ไงเรียบร้อย แต่ผมก็น่าจะเรียบร้อยไปด้วยในอีกทางเดียวกัน นี่ครับผมแซนลงมาไม่มี warp ด้วย warp ไปก็ตายอยู่ดีอ่ะ เหมือนผมวิ่งอยู่คนเดียวเลยเรียบร้อยครับผมเฮไลเลอร์ไม่น่ารอดละ เฮ้ยได้ assist ด้วยสองร้อยแปดสิบหกบาทนะนี่ไง ulti ไปเลยว่าไงวะโดนเจ็บเอาไอ้สวนได้เนี่ย อ๋อแต่มันผมไม่รู้ว่ามัน skill ตัว Q ไปหรือยัง อาจจะสวนได้ก็ได้แต่ผมซื้อนี่ก่อนปึ้ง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  เฮ้ยยังจะโดนอีกเหรอวะ ไหนไปไหนแล้วเดินลงล่างนี้เลยเหรอ เรียบร้อยไม่น่ารอดนะผมเอ้ย ไม่น่ากด skill หนึ่ง <laughs> จะได้มานะมันตายอยู่แล้วนี่ไงมีแซนเวจข้างหลังอีกตัว จริงๆนะผมไม่กด skill หนึ่งตะกี้ผมได้ความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นด้วยเนี่ย มันไม่มี ulti มัน ulti มันค่อนข้างนานเหมือนกันละไอเนี่ยไอตัวเนี้ย เพราะมันเพิ่งสาดหน้าผมไปผมจำได้เลย อ้อเจ็บ โอ้ยหนืดมาก น่าจะฆ่าไม่ได้นะมันน่าจะเดินเข้า creep ก่อนนะว่า cooldown skill ผมมันค่อนข้างนานเหมือนกันอ่ะ น่าจะฆ่ายากอยู่ถ้าเพื่อนไม่ยอมตามมาด้วย แต่ผมก็ไม่น่าตายอ่ะเพราะผมอึดแล้วถึกแล้วทนมาก แต่ไอนี่มันน่าจะตาย ไอหมาเนี่ยไอหมาเวนเนี่ย เรียบร้อย ฆ่าได้มันไม่มีเลือดแล้วนะพาราไซต์ตัดนี่ไงฆ่าได้แล้วผมจะตายแล้วเองนะเนี่ยมานาไม่มีชิบหายตาย โอ้โห โดนชิ่งไปสองทีผมต้องเดินออกว่ะ เรียบร้อยครับผมเพื่อนเรามันไม่มีนี่กันอะเพื่อนเรามันไม่มีมานากันเลยเราก็ เข้าไปลึกไปหน่อยนึงเรียบร้อย เกมนี้เล่นค่อนข้างลำบากนะเพราะว่า เหมือนทีมเราฮีโร่มันก็ดีแหละแต่ว่า เราเข้าลึกไปหน่อยเลขทีมมันออกันตลอดเราไม่ได้มี skill แบบ ฆ่าทีเดียวตายแล้วต้องเดินไล่ตามไปฆ่าชาวบ้านเขาอะมันถึงจะฆ่าเขาได้ ซึ่งมันก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ค่อนข้างยากนะแต่ว่า เราก็ดันป้อมได้สองป้อมก็ดีอยู่แหละ โอเค แต่มันออนตลอดนะอีกทีมนึงเนี่ย ก็ดีแล้วล่ะอ๋อเอ้ยผมหน้า warp ลงล่างว่ะไม่งั้นได้ฆ่านี่อ่ะ
ตานตานตานอยู่ไหมตาน
เจอใครกลางป่าไหมบางคนชอบดู map แล้วไม่ยอมดูตัวเองเนี่ยตายไปแล้วอะไรเงี้ย เรียบเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เห็นแซนเวดแวบๆว่ะตะกี้ เฮ้ยพาราไซต์ด้วย ไปไหนละถ้าผมเดินมาตรงนี้ผมจะเจอแซนเวดนะผมก็ไม่รู้มันแต่กด skill สามมันจะเห็น map ซึ่งไม่มีแซนเวดในนี้ น่าจะรอดหรือเปล่าไม่รอดเด้เอาอะไรเป็นรอดล่ะ น่าจะได้ป้อมนะ แต่ผมอีกสามร้อยถ้าได้ป้อมนี้ผมก็ได้นี่ละคาถาฟ้าละ ถ้าจะเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยเพราะว่าหลังจากที่ได้คาถาฟ้าผมก็พลิกแพลง skill ได้เยอะอ่ะอ๋อเตเวทลงใครวะลงกลางเหรอ อ๋อก็ดันติเล่น <laughs> ก็ว่า โอเคผมได้เรียบร้อยแล้ว
Dude,
ไหนว่าเอ้ยซื้อ
Hellborn Phrase destroyed Legion Tower.
ผิด โอเค คาถาฟ้าซับเดอะมาสเตอร์ แล้วเหมือนเราจะเริ่มออแล้วเหมือนกันนะผมทีมเราโซสติลเลอร์หลังจากที่ แต่เขาก็ฆ่าได้นะเหมือนจะ solo queue ใครไปหรือเปล่า แต่เป็นผมมากกว่าที่ตายเยอะสุดเลย ในทีมกดนกใหม่
Our building is pulling aggro, man.
น่าจะฆ่าได้นะเฮ้ยแต่ซันเวดมีโลบ็อกถ้าจะฆ่าเอ้ยก็ผมกด haste ไปแล้วไงพาแซนตีผมมันเอา haste ไปได้ ชิบหายแล้วไง นี่ไงมันกดเอา haste ผมไม่ได้ผมว่าละ ผมว่าแล้วไง น่าจะฆ่าได้อยู่ละ เรียบร้อย มัน ulti อัดหน้าผมอีกแล้วแต่ผมก็ไม่น่าตายมั้งเฮ้ยเรามีคนฮิวว่าผมเซ็ตเลือด ทันไหมเนี่ยไม่น่าทันนะ
Dude, Legion Phrase destroyed Hellborn Tower.
วิ่งช้ามากแล้วจะ slow อะไรกันนักหนาวเนี่ย ทั้งทรายทั้งไอ้ น้ำแข็งไม่ใช่แก๊สพิษเหรอ เฮไรเดอร์มันคืออะไรวะ แล้วมีโล่ด้วยวะ แล้วติดทรายนานมาก ตีคองได้แล้วมั้งผมว่า ขึ้นผมว่าขึ้นยากตีคองดีกว่าแป๊บเดียวก็น่าจะแตกแล้วล่ะ น่าจะตายแล้วล่ะไม่ใช่แตก
เออแม่ไอ้สัตว์เอ้ยซื้อรองเท้าซื้อแล้วซื้ออีกไอ้สัตว์
อืม
โอ้ย
มันเป็นอะไรของมันนะเบเฮมอสซื้อรองเท้าเยอะแยะ ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน แต่ของนี่ถ้าเรายิ่งตีตอนแรกๆมันก็จะยิ่งอ่อนนะผมมันก็จะยิ่งฆ่าง่ายอ่ะคือ ยิ่งเวลาผ่านไปเยอะเท่าไหร่ของมันก็จะเก่งขึ้นเท่านั้น แต่ว่าถ้าเราฆ่าช่วงแรกๆเงี้ยของมันจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แต่มันก็เก่งนะมันก็ไม่ใช่ไม่เก่งนะมันก็เก่งละ แต่ผมจะตายแล้วเนี่ย
Aggro, man.
แต่ก็ถืออยู่นะเกาะผมสิบหกนะเกาะเวทตั้ง เก้าจุดห้า ทั้งที่ผมไม่ได้ออก อะไรที่มันเพิ่มเกราะแล้วก็เกราะเวทเลยผมต้องเดินออกมาก่อนผมโดน skill สองของไอ้นี่อยู่ เดี๋ยวเลือดมันจะลดเยอะเกิน เพราะว่ามาทายมาเธอร์ เวลาใช้ skill สองใส่ใครแล้วมันจะทำให้ damage ลดลงครับผมซึ่งมันบางทีเราอาจจะไม่รู้ไงว่าเราเลือดเฮ้ย
Aggro, man.
เราตายนะแต่เราโบกเพลินอะโบกเพลินเงี้ยซึ่งจริงๆเลือดเราลดเหลือหนึ่งตั้งนานแล้วอะ <laughs> แต่ก็ยังบวกต่อก็เรียบร้อยดีครับผม โอเคใช้ skill สองใส่ตัวเองได้นะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นิดหน่อย เท่าไหร่วะเพิ่ม สี่สิบความเร็วในการเคลื่อนที่ ผมได้รองเท้ามาแล้วโอเค นี่ ดูด strength ตอนนี้ strength ผมมีทั้งหมด เก้าสิบแปดดูดมาได้ยี่สิบสองถือว่า ถึกมากครับผมเลือด สองพันสองร้อยสิบสอง แต่ว่าข้อเสียคือ ฮีโร่ตัวผมมันแค่เลือดเยอะแต่ว่ามัน regen เลือดช้าเฮ้ยมันปากหวาดวะ ไปไหนละอ้าวเข้าเข้า creep แล้วดิ โอเคครับผมดูดโอ้ย slow ชิบหายร้อยแปดสิบเจ็ด สองร้อยแปดสิบสอง พอดูดเป็นอินแล้วพยายามดูดกลับไว้นะแล้วเลือดเราจะได้เยอะๆดูดเอ้ยดูดเป็นอินตอนที่เรา ต้องการจะฟาดเขาอะชิบหายแล้วไงแล้วยินกันสองคน แต่ผมก็ไม่อยากเปลี่ยนเป็นอินตอนนี้แล้วว่ะ
Aggro, man.
หืมผมไม่อยากเปลี่ยนเป็นอินตอนนี้เท่าไหร่เลยอะ โอ้ยถึกไม่ใช่ถึกอึดอึดหนืดหนืดชิบหาย ถึงแม้ว่าจะถึกก็เถอะแต่โคตรหนืดเลย แต่น่าจะไม่รอดอะไรเนี่ย เฮ้ยผมโดนอะไรวะ โอ้โหพาราไซมา ได้อยู่มั้ง ได้อยู่มั้ง ได้อยู่มั้งโซติลแล้วเรียบร้อยตีแรงมากเกมนี้เล่นลำบากมากครับผมโดนหนืดโดนอะไรนักหนาก็ไม่รู้อ่ะ เดินแทบไม่ออกผมออก บี เค บี ต่อไอเทมชิ้นต่อไปเลยแต่จริงๆถ้าสมมติว่า มันไม่เจออะไรที่หนักขนาดเนี้ยผมจะออกไอ้นี่นะผมจะออกพวก ดาบสามสีอะผมว่ามันคุ้มมากเลยเพราะว่ามัน
Hellborn Freddy's destroyed Legion Tower.
ต้องใช้ทุก stat สำหรับฮีโร่ตัวเนี้ย ใครมาเล่นก็รำคาญเหมือนผมแน่นอนอะผมมั่นใจอะมันเป็นอะไรที่คนน่ารำคาญเลยมันเป็นอะไรที่หนืดเหนียวหนืดเหนียวหนืดเหนียวอะมันเดินไม่ได้ทำอะไรก็ไม่สะดวกอะ <laughs> ตามนั้นเลยผมว่าจะโวยวายมันหน่อยแล้วมันก็เป็น feel อ่ะใครจะใครจะไปทนได้วะ จะหนืดบ้าบออะไรขนาดนั้น มาแล้วเห็นไรเดอร์จอกคาถาฟ้าว่ะ พาราไซ อืมได้แล้วครับดีเจลูนเดี๋ยวค่อยทันไหมเนี่ย นี่ครับผมเอ้ยผมยังไม่ได้นี่ไงร่างสองจะเป็นตะเกียงกับไม่ใช่ร่างสองที่ร่างเอจิจะเป็นตะเกียงแล้วก็เป็นผู้หญิงใส่ฮูดนี่ ผมยาวด้วย เรียบร้อยไม่น่ารอดแล้วผมคอมโบ เนี่ยแค่ยืนบนทรายก็หนืดแล้วอ่ะ แค่ยืนบนทรายผมก็หนืดมากแล้วเนี่ย แล้วเกมนี้คิวได้น้อยมากนะสิบสองตัวเอง ผ่านไปสิบเจ็ดนาทีซึ่งผมมีส่วนร่วมเกือบทุกตัวเลยดูดิ ผมมีส่วนร่วมไปสิบเอ็ดตัวในการฆ่า ฆ่าห้าตัว assist หกตัวนี่
Dude, Hellborn Freddy's destroyed Legion
นี่แหละดีแล้ว
Aggro, man.
พยายามมีส่วนร่วมฆ่าเยอะ
Dude,
ขึ้นเลยก็ได้มั้งมันดันทั้งสองทาง
Hellborn Tower.
แล้วผมมีมาเธอร์คอย support อยู่ด้วยข้างหลังเวลาผมใกล้ตายเงี้ย ถ้ามาเธอร์ยืนหลังๆมันสามารถ heal ผมได้แล้วถ้ามาเธอร์เลือดเต็มนะผมก็จะเลือดเต็มเท่ามาเธอร์ไปด้วยหรือมาไทยก็ไม่รู้อะ นกตายนกมันตาย ตีไม่ถึงนะ เฮ้ยชิบหาย ชิบหายละชิบหายละ ผมตายแล้วเนี่ยตอนเนี้ยนี่ไงเห็นปะ โดน skill ไว้นี่ไป ไม่ใช่โดนสิต้องบอกว่าไงดีมีเพื่อนใส่ skill ไอ้นี่ให้ จะถูกกว่า
Our building is pulling aggro, man.
โอเคฆ่าได้หรือเปล่าเนี่ย
กำลังประดักสู้
แต่ผมไม่มี stun อ่ะมันเดินไปมันก็น่าจะรอดแล้วถ้ามัน warp อ่ะผมไม่มี stun อ่ะ แล้วผมจะดูด mana มันก็ไม่ทันแล้วไง คองผมฆ่าไปตอนที่แล้วอ่ะสิบสี่ป่ะ เราก็ต้องรอสักประมาณ
สารมาไหม
ยี่สิบสี่นาที คองนี่มันจะเกิดทุกสิบนาทีนะถ้าผมจำไม่ผิด น่าจะใช่แหละ ผมจะเอาชูเงินเฮดแล้วนะไม่ไหววะ หนักเกิน
Illusion.
เมื่อกี้อีกฝ่ายมันหนักเกิน หนักตรงที่ว่ามันหนืดเนี่ยแหละ ขาดอีก แปดร้อยห้าสิบบาทเฮ้ยใครโดนวะใครโดนอ่ะข้างบนเนาะอ๋อแล้วก็ฆ่าไปได้ด้วย
Oh, that was gnarly.
เฮ้ยพาราไซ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  ไปไหนแล้วน่าจะเข้าคีมมั้ง เข้าเสร็จไปแล้วนี่ไง ไม่น่ารอดแล้วผมพาราไซ เรียบร้อยหรือเปล่า มันน่าจะรอดแล้ววะ สโลว์มากโอ้ หนืดโคตร ตีป้อมบนดีฝ่า มันบังคับออกจริงนะชูมินเฮถ้าไม่ออกมันลำบากมาก โอ้แต่เพื่อนเราอ๋อผมตกใจคิดว่าใครเดินเข้าไปข้างในวะ ตัวปลอมไปเฮมอนนี่เอง เดี๋ยวพอดันป้อมนอกเสร็จเดี๋ยวเรา จะทำอะไรต่อดีเราค่อยๆขึ้นบ้านแล้วกันเอ้ยมีคนวาร์ปลง
ระวัง
ทำไมผมต้องโดนด้วยวะเนี่ย ถ้ายืนติดกันนี่แย่เนี่ย
ศัตรูหายไป
แต่วันนี้เล่นยากเนี่ยรออยู่หลังไว้อะรอฮิวให้หน่อยอะ
ระวัง
ผมน่าจะเป็นคนโดนก่อนมั้งเพราะว่าผมยืนหน้าอยู่แล้วอะ แต่ถ้ามันไปถ้ามันเปิดผมก่อนมันก็เล่นยากเหมือนกันนะอีกทีมอะ เพราะว่า skill มันต้องลงที่ผมหลาย skill หน่อยอะ แต่ถ้ามันเปิดคนอื่นก่อนข้างหลังมันก็เข้าไม่ทันอยู่ดีอะ เพราะฉะนั้นน่าจะไม่น่า ยากครับผมเกมช็อตนี้
Hellborn Freddy's destroyed Legion Tower.
ให้นับใจเย็นๆได้ บี เค บี ละ รอคองก็ได้มั้ง เฮ้ยมันลงใครเนี่ยยืนติดกันไว้ครับผมจังหวะนี้ โอเคเฮ้ยหมาหน้าโดนมาก หมาหน้าโดนมากโอ้ยหน้าโดนโดนแล้วไง ชิบหายละชิบหายละผมต้อง อ๋อฮิวนี่ครับผมความโหดของไอตัวพระมันฮิวได้เห็นป่ะ
Three's a crowd, dude.
อย่างเด็ด อ่ะ เนี่ยผมโดดมานาอ้อยติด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 ปิดทางจริงๆไม่ปิดทางหรอก ผมก็โดดไปใส่ไอ้นั่นเองแหละ ผมก็โดดไปทางที่มันเดินไม่ได้
Four wipeouts in a row.
โหติดทางไม่ปิดหรอกมั้ง แต่ไม่น่าจะเดินทันมันวิ่งเร็วอยู่พาราไซเนี่ย โหแล้วมีการโหวตคอนซีสเลยเฮ้ย ไม่ถึงครับผมมีคนผลักมาให้ด้วยแต่ไม่ถึงว่ะ ชิปหายแล้วไง ยืนให้โดนหน่อยดิ โอเค มันปิดทางผมอะเบเฮมอส เบเฮมอสมันจะฆ่าผมอะผม ผมฟังมันไม่รู้เรื่องอะเบเฮมอสอะไมค์มันเบามากเลย ไม่รู้ว่าเพื่อนๆที่ได้ยินอยู่ฟังรู้เรื่องหรือว่าแต่ผมฟังไม่รู้เรื่องนะแต่รู้แค่ว่าปักหวาดตรงนี้ปักไม่ดีเลย มันปักแล้วมันไม่เห็นรูน่ะปักหวาดปักแถวๆนี่ที่แถวๆเสาเนี่ย มันมองไม่เห็นรูน่ะปักไกลอ่ะ อืมฮึฮึ rune invis ซึ่งมันเล่นค่อนข้างยากนะเกมเนี้ย แต่จริงๆมันก็เล่นสบายแหละแต่ที่มันเล่นยากคือมันเล่นลำบาก ทำอะไรไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เจอพวก ตัวหนืดๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีมเราคุมเกมไว้ได้หมดละ ได้ป้อมนอกเขาหมดแล้วแล้วก็ เราอยู่ฝั่งไอเฮลบอลด้วยเราสามารถตีคองแบบไม่ยากเลยแล้วเขาก็ จะบอกว่าไงดีอ่ะ มันเสียเปรียบเรื่องคองกอแล้วอะทางด้านพื้นที่ของฝั่งเฮลบอลไม่ใช่ดิฝั่งลีเจียนนะมันเสียเปรียบเรื่องพื้นที่ของคองกอยแล้วครับผมเนื่องจากว่าตรงนี้เห็นป่ะถ้าสมมติว่าผมอยู่ฝั่งเฮลบอลผมก็ถ้าฝ่ายฝั่งลีเจียนมาเอาเงี้ยเราก็มีพื้นที่ทั้งตรงนี้มีพื้นที่ทั้งตรงนี้ในการเข้าแต่ว่ามันมีพื้นที่แค่ตรงเนี้ยเนี่ยมันเข้าได้แค่ตรงเนี้ยเนี่ยถ้าเป็นฝั่ง ลีเจียนนะซึ่ง มันเป็นข้อเสียเปรียบมากเลยผมว่าออกนี่ดีกว่าเน้นเพิ่มเลือดจะเยอะ เลือดผมเท่าไหร่ละสามพัน ไม่น่าตายแล้วล่ะ โอเค แต่จริงๆฮีโร่ carry เขาก็มีตั้งสามตัวนะ ถ้ายื้อไปแล้วเราพลาดสักสองสามรอบ genocide เงี้ย ผมว่ามี มีหนักนะเนี่ยมีเหลืองมีเหลืองนะเนี่ย แล้วเหมือนจะเดินมาหวาดครับผมหมาน้อย
เอาเลยเอาเลย
เฮ้ยหมาออกคาฟ้าเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  นี่ไงหวาดฟ้าหรือหวาดหวาดฟ้าหวาดฟ้าตะกี้ผมเห็นหวาดฟ้าในตัวมัน มันเอาเหรอผมคิดว่ามันจะเข้าตัวนี้สิมันอุตส่าห์แหลมเข้ามา เรียบร้อย เฮ้ยเดี๋ยวโห โคตรแรงเลยเดี๋ยววินวอล์กก่อนโอ้โหแล้วมีฮิวว่าผมสุดยอดมาก สวยงามมากช็อตนี้มีคนฮิวว่ะ สุดยอด สวยงามเอาแล้วคอนแล้วผมก็ขอบคุณมากครับที่รับชมตั้งแต่ต้นจนถึงตรงนี้ถ้าชอบก็ ฝากกดไลค์ไม่ไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะเกมนี้อาจจะไม่ค่อยได้โชว์ช่ำหรือว่าอะไรเท่าไหร่เพราะว่าอีกฝ่ายเล่นระวังตัวมากอ่ะแล้วอีกฝ่ายมีแต่ตัว slow อ่ะมันฆ่ายาก แล้วก็ออกกันตลอดด้วยก็ขอบคุณมากครับที่รับชมและชอบก็ฝากกดไลค์มีอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ติดตามคลิปใหม่ๆของผมด้วยสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปแต่เท่านี้ครับบ๊ายบายครับนี่ให้ผมมาดูนี่ดีกว่าร่างนี้จะเป็นร่าง คน ยักษ์ดีกว่าเรียกว่ายักษ์ดีกว่า <laughs> แล้วก็ร่างนี้จะเป็นนี่ครับผมอย่างที่เห็นกันว่าเป็นเหมือนจอมเวทเนาะเวทเวทดาบเวทดาบตามนั้นครับผมบายจ้ายูฮู